ตอนนี้ผมอยู่ที่ ลานหินนะครับมหัศจรรย์เลยดั้นนะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นทริปจักรยานยนต์นะครับเห็นว่าจะไปแวะที่ปตทเนาะอันนี้แอบได้ยินนะฮะก็ ห่างจาก ทางเข้านี่ประมาณเก้ากิโลกว่าๆนะครับไม่ถึงสิบกิโลเนาะ ถ้าขึ้นมาจากแยกกกทรก็ประมาณสี่สิบกิโลนะครับตรงจุดนี้นะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับก่อนที่จะถึงอำเภอน้ำหนาวเนาะส่วนใครที่ไปถ้ำใหญ่ก็จะเลยไปนิดเดียวนะครับที่จะไปชมถ้ำเนาะ นะฮะนี่นะครับเลยดั้นลานหินมหัศจรรย์นะครับบ้านห้วยกระโปะตำบลหลักด่านอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนาะนี่ก็มีทริป จักรยานยนต์มาพอดีนะครับเนาะ เดี๋ยวถ่ายตอนพี่เขาออกสักหน่อย อันนี้เป็นอะไรนะครับเป็นไกด์
จิตอาสาชุมชนเลยดั้นค่ะ
จิตอาสา อ๋อก็คือ
ก็นำพวกพี่ๆถ่ายภาพทั้งสามไฮไลท์นั่นแหละ
ครับ
แล้วต้องการถ่ายจุดไหนก็บอกพวกเราได้ เขาจะนำไป
อ๋อ
ดูแล เสร็จแล้วพอใจแล้วเขาก็จะนำกลับมาที่นี่
ครับ ก็คือมาให้บริการนำถ่ายรูป
ใช่
เนาะ
มีมีตากล้องอยู่สอง แต่ค่าบริการเราไม่ได้เรียกร้องแล้วแต่จะมอบให้น้ำใจ
อ๋อ อ๋อแล้วแต่จะไม่ให้ก็ได้ให้ได้เหรอหรือว่าไงครับ
ค่ะค่ะ
<laughs>
ได้อยู่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นจิตอาสานำเที่ยวนะครับเป็นไกด์ชาวบ้านนะครับเนาะก็ดีเนาะแต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่แบบน้ำมันขึ้นนะฮะที่จริงผมจะมารอบนึงแล้วทางอำเภอนายอำเภอประกาศ
ใช่ค่ะน้ำเพิ่งลดลงค่ะ
ก็เลยไม่ได้ลงมา
ปีที่แล้วเราเปิดพฤศจิกา แต่ปีนี้น้ำลงช้าพายุเข้า
อ๋อ
ก็เลยได้เปิดธันวา
โอ้ปีนี้ ปีนี้มันฝนตกสิบเอ็ดเดือนครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดที่นักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายภาพนะจะมีไกด์นำเที่ยวแล้วก็มีน้องสำหรับมาถ่ายรูปเนาะจะมีแบบประมาณว่าเซตท่าคอนเซปต์เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับก็น้องนี่น่าจะทำทำมานานยัง
ครับพี่ทำตั้งแต่เปิดซีซั่นแรกเลยครับช่วยพี่เขาถ่ายรูป
อ๋อ ก็คือคนรุ่นใหม่อันนี้คนรุ่นใหม่ส่วนไกด์ก็จะดูแล้วจะเป็นคนรุ่นเก่าหน่อยนึงมีอายุหน่อยนึงนะครับน้องก็จะเขาเรียกว่ามีการเซตภาพเซตอะไรบ่อยแล้วก็รู้ว่าจะถ่ายยังไงนะครับให้ภาพออกมาสวยนะฮะถ้าใครที่มามีโอกาสมาที่นี่ก็จะมีบริการถ่ายภาพให้นะครับเนาะโอเคครับ